มีผู้รู้ ท่านได้ กล่าวไว้น่าสนใจ ว่า คนใจบุญสุนทานนี่ แท้ที่จริงนี่เป็นผู้กอบโกย คนใจบุญสุนทานแท้ที่จริงเป็นผู้กอบโกย ส่วนคนตนีทีเหนียว ก็คือผู้ใจบุญ นี่มันเป็นยังไงน้อคนใจบุญสุนทานถึงเป็นผู้กอบโกย ก็เพราะว่าเวลาตายไปเนี่ย เวลาตายไปนี่เขาก็จะกอบโกยเอาบุญกุศล ไปภพหน้า คนใจบุญสุนทานนี่เวลาตายไปแล้วเขาก็จะกอบโกย เอาบุญกุศล ไปภพหน้า ไปปรโลกนั่นแหละ ส่วนคนตนีทีเหนียวนี่เวลาตาย ก็ไปแต่ตัว สมบัติ ที่มีอยู่ก็ต้องแจกจ่ายให้คนอื่นไป นะแจกจ่ายให้ลูกหลาน อันนี้เรียกว่า ถึงเรียกว่าคนตนีทีเหนียวนี่เป็นผู้ใจบุญ เพราะว่ามีอะไรทั้งหมดแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สมบัติ มีเงินกี่ล้านกี่แสนก็ต้อง แจกจ่ายให้คนอื่นหมด คนที่ยังอยู่ก็ปลื้มกันใหญ่เลยนะ ได้ทรัพย์สมบัติมากมาย ฟังดูดีๆนะมันก็น่าคิดเนี่ย เราอยากจะเป็นคนแบบไหนอยากจะเป็นคนที่ กอบโกยเอาบุญไป หรือว่า ไปตัวเปล่าแต่ทิ้งทรัพย์สมบัติเอาไว้ ให้กับคนที่อยู่ข้างหลัง คนที่ปฏิบัติธรรมนี่ เขาก็จะมีบุญกุศลนี่แหละ เป็นที่พึ่งได้ แล้วถ้าปฏิบัติธรรมดีๆมันก็เหมือนกับว่า มีชีวิตไม่เหมือนใคร เรียกว่าชีวิตทวนกระแส ขณะที่คน อื่นๆอยากมีมากๆอยากเก็บอยากสะสม อยากรวยเยอะๆแต่ว่าคนที่ ปฏิบัติธรรม เข้าถึงศาสนา เขามีแต่จะ สละ ไปเรื่อยๆสละไปเรื่อยๆอันนี้เรียกว่าคนที่ เลื่อนขั้นทางจิตวิญญาณ หรือว่าเป็นผู้ที่มีปริญญา คนเราแต่ละคน ตราบใดที่เป็นปุถุชนอยู่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ต้องศึกษา เรียกว่าเสขบุคคล ถึงแม้จบจากโรงเรียนไปแล้วถึงแม้จะ ออกจากโรงเรียนออกจากมหาวิทยาลัยมาแล้ว ถ้ายังเป็นปุถุชนอยู่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ยังต้องศึกษา คนที่ฉลาด เขาก็จะ ศึกษา ด้วยการประพฤติปฏิบัติตามหลักพุทธศาสนาหรือตามที่พระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้ เพราะว่าชีวิตนี้คือการศึกษา แก่แค่ไหน ก็ยังต้องศึกษา ชีวิตคือการศึกษานี่ ไม่ได้หมายถึงการศึกษาทางโลกอย่างเดียวนะแต่ว่าศึกษา เพื่อเลื่อนขั้นทางจิตใจด้วย รัฐบาลก็บอกว่า ชีวิตนี้คือการศึกษาต้องศึกษากันไปตลอดชีวิต จบมหาวิทยาลัยแล้วก็ต้องศึกษา หรือว่าออกจากโรงเรียนแล้วก็ต้องศึกษาหาความรู้ มีคนแก่ในเมืองนอกนี่มีผู้เฒ่าผู้แก่ 70-80 ปีแล้วก็ยังต้องไปยังเข้าเรียนมหาวิทยาลัย เพราะว่า เขารู้ดีว่าวิชาความรู้นี่สำคัญ แต่นั่นมันเป็นวิชาความรู้ทางโลก พวกเราชาวพุทธนี่ก็ ต้องไม่ลืมวิชาทางธรรม เพราะวิชาทางธรรมนั้นก็จะช่วยให้เราเลื่อนขั้น เลื่อนขั้นทางจิตใจ เลื่อน ให้ไกลจากโลก ให้ไกลจากความเป็นมนุษย์ไปสู่ความเป็นเทพ แล้วก็จากความเป็นเทพ ก็จะเลื่อนขึ้นไปจนสู่ ความเป็น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ตรงนี้แหละที่เรียกว่าเหนือเกิดเหนือแก่เหนือเจ็บเหนือตาย อยากจะให้เรามาเลื่อนขั้น กันแบบนี้บ้าง เลื่อนขั้นโดยการศึกษา ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติกันที่กายที่วาจาที่ใจนี่แหละ ทางโลกนี่เขาก็วัดกันด้วยปริญญา มีปริญญาตรีมีปริญญาโทมีปริญญาเอก ทางธรรมนี่ก็มีปริญญาเหมือนกัน คือปัญญาความรู้ความเข้าใจรู้แจ้ง ใน ความจริงในสัจธรรม รู้แจ้งในไตรลักษณ์ เข้าใจ เรื่องบุญเรื่องกุศล เข้าใจเรื่องกรรม กรรมดีกรรมขาวกรรมดำ กรรมไม่ขาวกรรมไม่ดำหรือว่าเหนือกรรมขึ้นไป อันนี้คือปริญญา ของชาวพุทธ ทางโลกนี้ก็ถือว่าความเจริญก้าวหน้า ก็คือมีวัตถุมีทรัพย์สมบัติเยอะๆแต่ทางธรรม ตรงข้าม ก็คือว่า ยิ่งละยิ่งลดยิ่งเลิก ทางโลกนี่ต้องมีเยอะๆแต่ทางธรรม ก็คือว่า ต้องละ ต้องลดไปเรื่อยๆคนที่เจริญ ทางโลกนี่จะมีทรัพย์สมบัติมากมาย เพราะคิดว่านั่นคือความสุข แต่คนที่ เข้าถึงธรรมแล้วนะ ยิ่งต้องการ ทรัพย์สมบัติน้อยลงไปน้อยลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ไม่ได้ต้องการอะไรเลย อย่างพระ ที่ท่านปฏิบัติธรรมเข้าถึงธรรมะนี่ท่านก็มีแค่อัฐบริขาร แค่นั้นก็มีความสุขแล้วไปไหนมาไหนก็มีแค่บาตรมีแค่ไตรจีวร ก็ไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระ พระพุทธองค์ก็เปรียบเหมือนกับ นกนกเนี่ยมีแค่ปีกสองข้างก็ไปไหนมาไหนได้ ไม่มีนกตัวไหนนี่แบกเอาลัง แบกเอาทรัพย์สมบัติไปไหนเลย นกนี่เลยมีอิสระมากบินอพยพนะจาก ประเทศจีนประเทศรัสเซียมาลงมาประเทศไทยแล้วก็ต่อไปโน่นออสเตรเลีย ระยะทาง เป็นพันๆกิโลเมตร ไปได้อย่างสบาย เพราะว่ามีแค่ปีกสองข้างเท่านั้น เครื่องวัดความเจริญก้าวหน้าของ คนเราในทางพุทธศาสนาคือว่า มีน้อยลงไปเรื่อยๆมีน้อยลงไปเรื่อยๆมีสมบัติน้อยลงไปเรื่อยๆเพราะว่าสละแล้วสละแล้ว เพราะว่าความสุขนั้นมันไม่ได้อยู่ที่วัตถุอีกต่อไป คนที่ยังไม่ เข้าใจธรรมะ หรือว่าคนที่ ไม่มีการศึกษาทางธรรมแม้ว่าจะจบปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์ คนเหล่านี้นี่ ความสุขของเขาต้องอาศัยวัตถุทรัพย์สมบัติรถยนต์บ้าน ที่ดินแก้วแหวนเงินทอง หรือว่า บริษัทกิจการต่างๆความสุขของเขาอยู่ตรงนั้นเขาก็เลยต้อง สะสมสมบัติให้ได้เยอะๆแต่ยิ่งสะสม แทนที่จะเป็นสุข ก็กลับเป็นทุกข์ เป็นทุกข์เพราะอะไรเพราะมันเป็นภาระ เป็นภาระพระพุทธเจ้านี่เปรียบทรัพย์สมบัติ ว่า เหมือนกับกองไฟ กองไฟคือทำให้ร้อนใจ ใครมีทรัพย์สมบัติมากๆมันก็กลัวคนจะขโมย กลัวมันจะเสื่อมหายไป ต้องคอยดูแลรักษา ทำให้ร้อนใจ เวลาของหายเวลาคนขโมยไปก็ร้อนใจเวลาของมันเสีย ก็ร้อนใจนี่เปรียบเหมือนกองไฟ บางทีท่านก็เปรียบเหมือนกับว่าต้นไม้เปรียบเหมือนกับ ผลไม้ที่คาต้น ต้นไม้ต้นเล็กๆแต่มีผลไม้คาต้น อยู่หลายลูกด้วยกัน มันเป็นยังไงกิ่งมันก็หัก กิ่งมันก็หักผลไม้นี่มันทำลาย ต้นไม้ ที่มันอยู่ อันนี้ก็เหมือนกับทรัพย์สมบัตินั่นแหละ บางคนมีมากๆก็ ตายเพราะสมบัติ เพราะว่า ทะเลาะกัน พี่น้อง บางทีก็ฆ่ากันเพราะทรัพย์สมบัติ สมบัติที่มีมันกลายเป็นหอก เป็นของแหลม ทิ่มแทงตัวเจ้าของ บางทีพระเจ้าก็เปรียบสมบัตินี้เปรียบเหมือนกับหัวงู ก็คือว่า พอไปถูกเข้ามันก็กัดเอา บาดเจ็บหรือว่าล้มตาย บางทีท่านก็เปรียบเหมือนกับ คบเพลิง ที่ทำด้วยหญ้า คบเพลิงที่ทำด้วยหญ้านี่ ถ้าถือไว้นานๆนี่มันก็จะไหม้มือ ทีแรกมันก็ให้แสงสว่างดีหรอก คบเพลิงอ่ะ แต่ว่าถือไปถือไปนี่ไฟมันก็จะลามมาจนกระทั่งมาถึงมือ ถ้าไม่รู้จักปล่อย มันก็ไหม้มือ อันนี้ก็หมายความว่า เมื่อเรามีทรัพย์สมบัติแล้ว หรือว่าวัตถุกาม เราต้องรู้จักปล่อย ถ้าไม่ปล่อยนี่มันจะทำร้ายเรา ทำร้ายที่ใจแล้วก็บางทีก็ทำร้าย ที่ร่างกาย ก็คือว่าคนมาขโมยแล้วก็ ทำร้ายเรายิงเราตาย เพราะว่าเขาอยากได้ ทรัพย์สมบัตินั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่รู้ธรรม เข้าถึงธรรมนี่ ก็จะรู้ว่า ชีวิตที่เจริญชีวิตที่มีความสุขคือชีวิตที่สละให้ได้มากที่สุด สละอย่างมีความสุขด้วยนะ ไม่ใช่สละเพราะว่า จำยอมต้องสละ แต่รู้ดีว่า ถ้าสละแล้ว ใจก็จะเบาสบายมีความสุข ทีแรกก็สละเรื่องทรัพย์สมบัติก่อน สละยังไงก็สละด้วยการให้ทาน การทำบุญข้อแรก ในพุทธศาสนาก็คือทานนั่นเอง การที่เราหมั่นให้ทานเนี่ยคือเพื่อสละ เพื่อลดเพื่อละ ความยึดถือ ทีแรกเราก็สละทรัพย์สมบัติ ต่อไปเราก็จะสละ สิ่งที่มันละเอียดลงไป สละความโกรธสละความเกลียด สละความอิจฉาพยาบาทสละความโลภสละความเห็นแก่ตัว อันนี้สละยาก ถ้าไม่สละทรัพย์สมบัติซะก่อน ไม่สละสิ่งที่มันเป็นวัตถุรูปธรรมเสียก่อน สละข้างในมันก็ยาก เรื่องสละนี่ก็สำคัญนะเพราะว่า มันช่วยลดละความยึดมั่นถือมั่น แต่ว่า ยังลดละได้ ไม่มากจนกว่าเราจะสละ สิ่งที่อยู่ในใจเรา ความโกรธความเห็นแก่ตัว ความโลภ แล้วก็ที่สละยากแต่ต้องสละก็คือความยึดถือในตัวกู บางคนไม่มีอะไรสักอย่างแต่ว่าก็ยังยึดถืออยู่ ยึดถืออะไรยึดถือ ความคิดยึดถือ ความเชื่อ ว่าความคิดอย่างนี้แหละความเชื่ออย่างนี้แหละถูกต้อง ใครไม่เห็นด้วยกับฉันฉันก็ ต้อง ฆ่าต้องทำลาย อย่างพวกที่คลั่งศาสนา มันจะมีอยู่ทุกยุคทุกสมัยพวกนี้นี่ อาจจะไม่มีอะไรเลย ไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรเลย แต่มันไปยึดลัทธิอุดมการณ์ศาสนา อันนี้ภาษา บาลีเรียกว่าทิฏฐุปาทาน ทิฏฐุก็คือ ทิฏฐินั่นแหละ อุปาทานในทิฏฐิก็คือความยึดติด ใน ความคิด และพวกนี้จะเป็นมากกับ พวกที่นับถือศาสนาอย่างไม่ถูกต้อง พอนับถือศาสนาไม่ถูกต้องนี่ ก็จะเห็นคนนับถือศาสนาอื่นเป็นศัตรู ชาวพุทธเราก็ต้องระวังนะเพราะว่า บางทีศรัทธาในศาสนามากๆก็เห็นคนศาสนาอื่นเป็นศัตรู หรือว่าเห็นคนสำนักอื่นเป็นศัตรู เห็นคนนิกายอื่นเป็นศัตรู ต้องฆ่ากัน ศาสนาพุทธนี่เราระวังมากตรงนี้แต่ศาสนาอื่นเขาไม่ค่อยระวังเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่า ฆ่ากันเพราะว่านับถือคนละนิกาย ศาสนาอิสลามนี่มีสองนิกายใหญ่ๆนิกายชีอะห์นิกายซุนนี เขาฆ่ากันรุนแรงมาก ฆ่ากันมา 1,400 ปีแล้วตอนนี้ยังฆ่ากันอยู่ ถึงขนาดเอาระเบิดไปวางไว้ในสุเหร่ามัสยิดของอีกนิกายหนึ่ง อย่างนิกายนี้กำลังจัดพิธีทางศาสนา เพื่อระลึกถึง ผู้นำศาสนา ของตัวเมื่อหลายร้อยปีก่อนคนก็มากันเยอะๆมากันเป็นพันเป็นหมื่น อีกศาสนาหนึ่งอีกนิกายหนึ่งเขาก็จะเอาระเบิดไปวาง ทำลายทั้งคนทำลายทั้งมัสยิดทำลายทั้งสุเหร่า แล้วก็ดีใจกันใหญ่ อันนี้เรียกว่า มีทิฏฐุปาทานมาก แล้วคนที่ทำอย่างนี้นี่ก็ เป็นคนซึ่ง ไม่ค่อยโลภเท่าไหร่นะพวกนี้ อยู่ง่ายกินง่ายสันโดษสมถะ แต่ว่าความยึดถือ ในเรื่อง ความคิดนี่มันแรงมาก ความยึดถือในเรื่องวัตถุนี่มีน้อย อยู่ง่ายกินง่าย บางที กินน้อยกว่าพวกเราอีก เพราะพวกนี้อยู่ลำบาก แต่ว่าเรื่องความยึดถือใน ความคิดนี่แรงมาก ไปยึดถือเอาความคิด ว่าเป็นตัวกูของกู แล้วพวกนี้ก็จะมีความเกลียดความพยาบาทความโกรธมาก บางทีโกรธศาสนาอื่นน้อยกว่า คนในศาสนาเดียวกันแต่ว่านับถือต่างนิกาย แปลกนะยิ่งใกล้มากเท่าไหร่ยิ่งเกลียดกันมากเท่านั้น อย่างคน นับถือลัทธินิกายสุนีนี่ เกลียดคนศาสนาอื่นยังน้อยกว่าเกลียดคน นับถือศาสนาชีอะนิกายชีอะ มันฆ่ากันได้ นั่นเราต้องระวังเนี่ยการลดละนี่มัน ลดละเรื่องวัตถุแล้วไม่พอมันต้องลดละเรื่องของ ความยึดถือในตัวตนลดละในเรื่องของ ทิฏฐิอุดมการณ์ แล้วก็ แต่ชาวพุทธเราอาจจะมีตรงนี้น้อย แต่มันจะไปมีตัว มานะเสียเยอะ มานะคือความถือตัวถือตน ยิ่งปฏิบัติธรรมมากก็ยิ่งมีมานะมาก ถ้าไม่มีสติ เห็นว่าฉันนี่เป็นคนสะอาดฉันเป็นคนบริสุทธิ์ ฉันถือศีล8ฉันประเสริฐกว่าคนถือศีล5ฉันถือศีล10ฉันประเสริฐกว่าคนถือศีล8ฉันถือ227ข้อประเสริฐกว่า คนที่ ถือแค่ ศีล10หรือว่าฉันเป็นพระป่าเคร่งวินัยฉันประเสริฐกว่าพระบ้าน พระบ้านนี่ใส่รองเท้า จับเงิน ฉันสองมื้อฉันมื้อเดียว ประเสริฐกว่าอันนี้ต้องระวัง บางทีธรรมยุทธ์ก็คิดว่าตัวเองประเสริฐกว่ามหานิกาย อันนี้มันเป็นเรื่องของมานะเข้ามา ต้องระวัง งั้นการสละนี่มันต้องสละ จากหยาบไปหาละเอียด สละวัตถุอย่างเดียวไม่พอต้องสละให้มันเรื่องของตัวตนด้วย แต่ถ้าสละวัตถุถ้าสละให้ดีนะมันก็ช่วยลดละตัวตนไปได้เยอะเลย อย่างพระเวสสันดรเนี่ย พระเวสสันดรนี่สละ โดยที่ไม่ได้อยากได้อะไร สละทรัพย์สมบัติสละราชบัลลังก์ แม้กระทั่งยอมสละลูกเมีย รักก็รักนะ แต่ว่าสละได้ เพื่อเห็นแก่ส่วนรวมเพื่อเห็นแก่พระธรรม เพราะว่าพระองค์ก็หวังว่าจะเป็นการบำเพ็ญบารมีเพื่อ บรรลุโพธิญาณ โพธิญาณคือการ บรรลุธรรมเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อจะได้ขนสรรพสัตว์ ให้ พ้นจากกองทุกข์ แล้วคนไปเข้าใจว่าพระองค์สละลูกเมียเพราะเห็นแก่ตัว อันนี้มีคนสมัยนี้เขาไปเข้าใจอย่างนั้น ก็เลย ไม่ชอบพระเวสสันดรแต่จริงๆแล้วพระเวสสันดรนี่สละของส่วนตัวเพื่อส่วนรวม เพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ซึ่งเป็นการสละที่ยากมาก และสังเกตนะพระเวสสันดรนี่เป็นพระชาติสุดท้าย ก่อนที่จะ มาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ เพราะว่าเจ้าชายสิทธัตถะนี่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ก็ต้องสละเหมือนกัน เหมือนกับว่า ชาติสุดท้ายนี่เป็นชาติที่ทดสอบ ว่าถ้าสอบผ่านก็จะได้ไปเป็นพระพุทธเจ้าเพราะว่าการที่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้นี่ต้องสละขั้น อุกฤษนะ เริ่มตั้งแต่สละ ลูกเมียสละราชบัลลังก์เนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะนี่ ถ้าไม่ได้ ไม่สละ ลูกเมียไม่สละ ราชสมบัติก็คงจะไม่ได้ เป็นพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นพวกเรานี่ก็ต้องเจริญรอยตามเหมือนกันต้องรู้จักสละ ก็คือว่า ต้องตั้งหลักต้องเป้าหมายว่าชีวิตเราเมื่อ ปฏิบัตินานเข้านานเข้าหรือว่าแก่ตัว แล้วก็ต้องให้ของที่มีอยู่มันน้อยลงไปเรื่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆไม่ใช่ยิ่งอยู่ยิ่งนานไป ยิ่งแก่ตัวทรัพย์สมบัติกลับมีมากขึ้น แต่อันนี้จริงๆมันก็อยู่ที่เรื่องของ จิตใจนะ การยึดถือข้างใน บางคนมีน้อยแต่ว่ายึดถือของที่มีน้อยหวงแหน อันนั้นมันก็ไม่ไหว บางคนมีเยอะแต่ไม่ยึดถือเลยอย่างอนาถปิณฑิกะเนี่ยมีเยอะ มีทรัพย์สมบัติเยอะนี่แต่ไม่ยึดถือเลย ไม่ยึดมั่นถือมั่น บริจาคอย่างเดียวเลยบริจาคอย่างเดียว จนกระทั่ง พออายุมากๆก็ไม่ค่อยเหลืออะไร มีแต่ไม่ยึดนะ มีมากแต่ไม่ยึดดีกว่ามีน้อยแต่ยึดมั่นถือมั่นนะอันนี้ต้องดูด้วยข้างใน บางศาสนานี่อย่างเช่นศาสนาเชนนี่เขาถือเลย นะว่าพออายุ60พอเกษียณนี่ จะสละหมดทุกอย่างบางคนนี่เป็นเศรษฐีหลายล้านเป็นเศรษฐีเงินล้าน พออายุ60พออายุ65นี่ เขาจะบริจาคทรัพย์สมบัติหมด แล้วก็ กลายมาเป็นนักบวช ศาสนาเชนนะ บางทีไม่มีเสื้อผ้าติดตัวเลยเปลือยหมด คนเป็นเศรษฐี เป็นล้านล้านบริจาคทรัพย์สมบัติหมดให้ลูกเมียบ้างให้คนใช้บ้าง ประเพณียังมีอยู่ในประเทศอินเดีย มีอยู่เรื่อยๆเป็นข่าวอยู่เรื่อยๆก็คือเปลี่ยนจากเศรษฐีมาเป็นสัญญาสีสัญญาสีก็คือผู้จาริก ไม่มีหลักแหล่งเป็นอนาคาริก บำเพ็ญเป็นนักบวช อยู่ง่ายกินง่าย ของศาสนาพุทธเราไม่มีประเพณีแบบนี้ แต่ว่า ก็จะเป็นในเรื่องการสละที่ใจ เริ่มแท้ก็สละที่วัตถุก่อน ต่อมาก็ต้องสละที่ใจ สละวัตถุอย่างเดียวไม่พอนะ ต้องสละที่ใจให้มันปล่อยให้เบาให้วางไปเรื่อยๆ อันนี้แหละที่มันสวนทางกับชาวโลก ชาวโลกนี่ยิ่ง ความเจริญของเขาก็ดูว่ามีเงินมากเท่าไหร่ ยิ่งมีอายุมากยิ่งต้องมีทรัพย์สมบัติเยอะๆเพื่อแสดงถึงความก้าวหน้า แต่ว่าชาวพุทธเรา การศึกษาของเรา ก็คือการที่สละ ลดละไปเรื่อยๆ ยิ่งอยู่ไปยิ่งอยู่ไปก็ยิ่งมีความยึดมั่นถือมั่นน้อยลง ยิ่งอยู่ไปอยู่ไปก็มีทรัพย์สมบัติน้อยลง หรือที่มีอยู่ก็ปล่อยวางไปเรื่อยๆ ปล่อยวางไปเรื่อยๆ อันนี้แหละที่ ถึงจะเรียกว่าเป็นการเลื่อนขั้นทางจิตวิญญาณ นั้นก็ขอให้เรา มาศึกษากันแบบนี้ดูบ้าง ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ก็ยังไม่แก่เกินที่จะศึกษา ตามหลักพุทธศาสนา เพื่อให้มีปริญญา อันนี้แหละก็จะถือว่า คุ้มค่ากับการเกิดมาเป็นมนุษย์ ที่ได้มาพบพุทธศาสนา